เอาละครับ เดือดละ เดือดละ ลองเปิดดูครับ ป้านางเปิดไม่ได้ ลุงเนตรเปิด โอ้โห ร้อน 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 โอ้
ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรกับป้านางจะพามาทำเมนูอาหารครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าป้านางจะทำเมนูอะไร แต่รับรองว่าอร่อยแบบนี้เลย ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยครับเมนูนี้ เกี่ยวกับปลาไหลครับ เกี่ยวกับปลาไหล <laughs> ไปดูวัตถุดิบกันครับ เรามาดูวัตถุดิบที่ป้านางเตรียมกันไว้ครับ นี่เนื้อปลาไหล เนื้อปลาไหลเนี่ยลุงเนตรไปหามาเมื่อวานนี้นะครับ หาก่อนวันพระ วันนี้วันพระลุงเนตรเลยไม่ได้เอาคลิปล่อปลาไหลลง ทำเมนูปลาไหลแทนครับ มาดูผักครับ ผักที่จะใส่เมนูปลาไหลวันนี้ป้านางเตรียมไว้เยอะเลย มีผักอะไรบ้างป้านาง
มีโกสน
ผักโกสน
ใบกะเพรา
ใบกะเพราครับ
แล้วก็ไอ้ใบจัน
ใบจันเนี่ย ใบยี่หร่านั่นเองครับ ใบยี่หร่า
เล็บคุด
แล้วก็อะไรนะ
เล็บคุด
เล็บคุดครับเนี่ย ใบจะเป็นแบบเนี้ย ใบเล็บคุด แต่ภาษาไทยเนี่ยไม่รู้เขาเรียกใบอะไรนะครับ
เล็บคุดนั่นแหละ
มีอีกไหม ที่เตรียมพร้อมอ่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักนะครับ ส่วนมากจะเป็นผักที่
ลูกโดด
ลูกโดดก็จะเป็นพริกนรก
<laughs>
พริกดิบนะครับ พริกนรก เนี่ยครับ ผักที่ป้านางเตรียมไว้ทำเมนูปลาไหลวันนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันว่าเมนูปลาไหลเมนูนี้ป้านางตั้งชื่อว่าเมนูอะไร แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ เป็นพริกแกง ป้านางมีอะไรบ้างพริกแกงเนี่ย
มีพริกแห้ง ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมขาว หอมแดง กะปิ
อ๋อ พริกที่ตำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะ ก็มีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง
ตำไว้เรียบร้อย
ตะไคร้ ใบมะกรูด กะปิ ตะเอียนเนาะ
แค่นี้แหละ
อ้าว เนี่ยครับ พริกที่ป้านางตำไว้เสร็จเรียบร้อย ไป เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลย โอ้ ใส่นักไปก่อน <laughs> มันนักอะ โอ้ ไปเยียนนัก ไปเยียนนัก สูตรป้านางครับ สูตรป้านาง เมนูนี้ยังไม่บอกว่าชื่อเมนูอะไร <laughs> ป้านางเก็บไว้เป็นความลับตลอด เกี่ยวกับเมนูอาหารของป้านางนะครับ วันนี้วันพระลุงเนตรเลยไม่เอาคลิปล่อปลาไหลลง เมื่อวานไปล่อปลาไหลมา วันนี้ได้พอทำเมนูเลยครับ ได้เยอะไม่เยอะ เดี๋ยวไปติดตามดูในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ลงคลิปล่อปลาไหล น้ำมันร้อนแล้วครับ น้ำมันร้อน เจียวกระเทียมครับ เจียวกระเทียม เอากระเทียมฆ่าน้ำมันก่อนให้มันหอม ตามด้วยพริกครับที่เตรียมไว้ครับ พริกที่เราตำไว้ไม่เนาะ
อืม
จะให้ป้านางอธิบายป้านางก็ไม่ค่อยอธิบายครับ ลุงนี่ก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องเมนูอาหาร <laughs> โอ้หอมหอมฉุย เมนูปลาไหลเมนูปลาไหล เนี่ยครับทางเหนือ เขาจะชอบ เขานิยมทำเมนูแบบนี้ครับเมนูปลาไหลนะ เขาจะทำกันแบบเนี้ยส่วนมากเลยนะครับ FC หลายๆคนอยากเห็นว่า ลุงเนตรชอบเอาปลาไหลมาทำเมนูอะไร เดี๋ยวป้านางจะเปิดเผยครับว่าชื่อเมนูนี้ชื่อเมนูอะไร น่ากินนะครับน่ากินหอมเน้นผักเยอะๆ โอ้เอาละก้าเอาละก้า โอ้ฉุนฉุนฉุน ใส่อะไรลงไปนะ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
ผงโสเพณี
<laughs> ใส่ลงไปครับ ผงกะหรี่ใส่ลงไป เพิ่มความหอม
หอมละหอมละ
หอมแล้วครับป้านางบอกหอมแล้ว
ไหลเลย
โอ้โหดูปลาไหลนะครับเนี่ยครับฝีมือลุงเนตร เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ไปหามาวันนี้วันพระเลยไม่เอาคลิปลง คนให้พริกกับเนื้อปลาไหล เข้ากันนะครับ โอ้หอมหอมหอม พอจะเดาออกหรือยังครับ ว่าเป็นเมนูอะไรครับ <laughs> ชื่อเมนูอะไร <laughs> แต่ลุงเนตรนี่รู้แล้ว <laughs> แต่ FC ทางเหนือก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ป้านางยังไม่บอกชื่อ <laughs> เสร็จแล้วจะบอกครับ คนให้มันเข้ากัน ตอนนี้เขาคั่วให้มันสุกเลยกะหรือจะได้บอก FC ด้วยกะวิธีทำอ่ะ เพื่อนจะได้ไปเยอะกินทำกิน
ก็มันหอมเดี๋ยวเอามันสุกเดี๋ยวเอาน้ำเติม
ใส่อย่างนะ
ซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาวครับ สูตรป้านางสูตรป้านาง เอาละเอาละ เอ้ย ฉุนครับฉุน โอ้ย เมนูเนี้ยแกล้มผู้แงนสุดยอดมากครับ แต่ต้องเป็นผู้แงน ที่ลุงเนตรกินตามทุ่งนานะครับน้ำใสอย่างตาตะกแตนนั่นแหละเข้ากันได้ดีมากเมนูนี้นะครับ ไม่ใช่ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับไม่ใช่ผัดเผ็ดปลาไหลแต่เป็นเมนูปลาไหลสูตรเหนือ สูตรทางเหนือจะทำกินแบบเนี้ย ส่วนมากเลยนะครับส่วนมากจะทำกินแบบเนี้ย ปลาไหลสุกยังนี่
ยัง
ปลาไหลไม่สุกนะครับเอาขั้นตอนต่อไป
ใส่น้ำ
ป้านางจะใส่น้ำนะครับใส่น้ำเพื่อ
ให้มันสุก
ให้ปลาไหลสุกนะครับ ต้มให้ปลาไหลสุกเลย ต้มจนน้ำแห้งคุณก้า
อืม
อ๋อต้มจนน้ำแห้งเลยครับต้มให้ปลาไหลมันสุกให้มันเปื่อย เพราะว่าตอนที่เราคั่วพริกเนี่ยปลาไหลมันยังไม่สุกครับยังไม่สุกดีต้องต้มให้มันสุก ใส่น้ำมาอีกปอกะ
พอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวน้ำปลาไหลมันจะออกมาครับ เริ่มเดือดเริ่มเดือดเริ่มเดือดใส่น้ำไปเมื่อกี้นี้เอง ต้มให้สุกเลยนะครับ ต้มให้สุกเลย เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว โอ้หอมมากครับหอมมาก เมนูอะไรครับเมนูอะไร <laughs> ป้านางยังไม่บอกป้านางไม่บอกเลยครับรอสุกก่อนป้านางบอก จะเฉลยว่าเมนูนี้ชื่อเมนูอะไร ปรุงรสครับปรุงรส ปรุงรสเลยขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้จริงๆ <laughs> ผงล้ำครับผงล้ำโอ้เบาหน่อยครับเบาหน่อย <laughs> เบาหน่อยเบาหน่อย
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่ยังหิมะตก <laughs> แล้วก็ผงนัวผงล้ำผงนัวใส่บนหมดครับใส่พร้อมกันไปเลยโอ้โห ไม่อร่อยมันรู้ไป
มันหอย
ตามด้วยน้ำมันหอย ใส่ลงไปนะครับปรุงรสตามชอบใจ ระวังเค็มอย่างเดียวครับเค็มเนี่ยเอาออกไม่ได้ <laughs> เค็มเอาออกไม่ได้ครับ โอ้หอมมากหอมมาก หอมจริงๆเมนูนี้แบบใส่เครื่องเทศเนาะ ไม่ใส่ครับแต่บางคนก็ชอบใส่นะ
แล้วแต่
เมนูนี้นะแต่สูตรปานางเนี่ยจะไม่ใส่เครื่องเทศ เพราะว่าลุงเนตรไม่ชอบกลิ่นมันครับกลิ่นเครื่องเทศ ถ้าเอามาทำเมนูปลาไหลเมนูนี้นะ FC ทางเหนือ
ชอบใครชอบมัน
ดักๆไว้เนอะห้ามบอกด้วยนะว่าเป็นเมนูอะไรอย่าง <laughs> FC ทางเหนือเนี่ยรู้แน่นอนว่าเป็นเมนูอะไร
ปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาครับดูฝาของป้านางครับ
<laughs>
<laughs> กระมังครับกระมังคูบไว้ รอมันเดือดครับรอมันเดือดแล้วก็รอปลาไหลสุก เอาละครับเดือดละเดือดละเราเปิดดูครับป้านางเปิดไม่ได้ลุงเนตรเปิดโอ้โหร้อนร้อนร้อนโอ้นี่ปากมาปาก ร้อนครับเปิดยากหน่อยนะครับ นี่แน่ เป็นไงครับโอ้โหหน้าตา น่ากินมากน่ากินมาก น่ากินจริงๆ หอมครับหอมหอมมากๆไม่ใช่ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับสูตรนี้ไม่ใช่ผัดเผ็ด ป้านางบอกได้ยัง <laughs> FC ก็รอฟังว่าชื่อเมนูอะไรแต่ FC ทางเหนือเนี่ยรู้แน่นอนว่าเป็นเมนูอะไร เมนูอย่างป้านางบอกไปได้กัน
ไข่ทายถูก คั่วแห้ง
เมนูคั่วแห้งปลาไหลครับ
คั่วแห้งปลาไหล
โอ้
<laughs>
<laughs> เมนูเนี่ยทางเหนือเขาจะเรียกว่าคั่วแห้งครับลวกคั่วแห้ง คั่วแห้งปลาไหลมันจะเน้นทั้งผักครับผักเยอะ ผักเยอะแล้วก็ เน้นทั้งพริกแกง ต้องเผ็ดหน่อย โอ้ยหอมหอม น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินมาก
ผักลงละ
สุกยัง
สุกแล้ว
สุกแล้วครับสุกแล้วป้านางขั้นตอนสุดท้าย
ใส่ผักเลย
ใส่ผักเลยครับดูผักนะครับผักกะละมังใหญ่ๆเลย ผักเป็นกะละมังเลยครับเนี่ยครับใส่หมดเนี่ยครับ เน้นผักเน้นผัก เราใส่ทีละน้อยนะครับ เพราะว่ามันเต็มหม้อขางหรือว่าเต็มกระทะ แต่ใส่ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวมันจะยอบ ยอบหรือว่ามันจะหดนั่นแหละ <laughs> มันจะยอบ มันจะยอบ มันจะยอบครับ ภาษาไทยลุงเนตรก็อู้บ่ใค่ฮู้เรื่องเนาะ ก็เลยอู้สูนกั๋นไปเนี่ย สูนอะ สูนอาน อู้ยองพ่อง เมืองพ่อง เนี่ยครับ ผักเยอะๆ แบบเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยๆ ใส่ไป ใส่ไป มันจะหดหมดเลย หรือว่ามันจะยอบหมดเลยครับ <laughs> มันจะยอบ เป็นไงครับหน้าตาครับ คั่วแห้งสูตรป้านาง คั่วแห้งปลาไหล เมนูนี้รับรองได้เลยว่า ใครได้ชิมแล้วจะติดใจ เมนูปลาไหลส่วนมากทางเหนือจะทำแบบนี้ครับ จะทำแบบนี้กิน หรือว่าแกงอ่อมแบบนี้ครับ ส่วนต้มไอ้ขาวโจ๊ะโละน่ะ เดี๋ยวลุงเนตรจะให้ป้านางทำให้ดู ป้านางอยากกินคั่วแห้งปลาไหลแหมเมาะ ก็เลยทำเมนูนี้ครับ แต่เมนูเนี้ยรับรองได้เลยว่า ล้างคอได้สุดยอดมากๆ
ขาวโจ๊ะโละรอไว้เป็นเมนูต่อไป
ป้านางก็จะทำอาหารแบบพื้นเมืองนะครับ พื้นบ้านเราแบบเนี้ย ส่วนมากจะทำแบบเนี้ย
สูตรเหนือเหนือ
ครับ สูตรเหนือเหนือ สูตรเหนือเหนือ แต่อร่อยครับ อร่อย ก็ไม่รู้นะ ลุงเนตรอยู่ทางเหนือ ก็ว่าเมนูทางเหนือเนี่ยอร่อย คนไม่เคยกินก็จะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ แต่เมนูนี้รับรองได้เลย สุดยอด
ผักหายไปหมดละ
เนี่ยครับ ผักเมื่อกี้อะ ผักที่เยอะๆ เมื่อกี้นะครับ ไม่มีแล้ว เหลือแค่เนี้ย มันยอบหมดครับ มันยอบ <laughs> มันยอบ มันยอบ <laughs> วันนี้ลุงเนตรจะต้องเล่นน้ำใสจากตาตั๊กแตนแน่นอน เพราะว่าเมนูคั่วแห้งเนี่ย ต้องกินกับปุ้งแหงนลุงเนตรครับ
มันเปิงดี
เปิงแต๊ๆ ครับ เปิง เปิง เดี๋ยวจะหื้อป้านางยอกสักโบก <laughs> ของมันแรงครับ ของมันแรง สุกหรือยังนี่ สุกแล้วก้า เอาผักพอสะดุ้งเอากะ เพราะว่าถ้าผักสุกแล้วมันจะขมนะ แม่นก่อ ถ้าผักสุกแล้วมันจะขมมาก
แป๊บนึง แป๊บนึง
อ๋อ ป้านางว่ายังไม่ได้ที่ ลุงเนตรก็ชอบเถียง <laughs> จริงๆ แล้วทำไม่เป็นหรอก <laughs> รู้ไปซะก่อน รู้ไปซะหมด เอาป้านางว่า โอ้ย คั่วแห้งครับ คั่วแห้ง เมนูทางเหนือครับ ไม่ใช่ผัดเผ็ด ส่วนมากเขาจะทำแบบนี้กิน ผัดเผ็ด ไม่ค่อยชอบทำกันครับ หรือว่าจะเรียกผัดเผ็ดสูตรเหนือก็ได้ <laughs> แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเรียกคั่วแห้งปลาไหลครับ คั่วแห้ง สุกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมากมาย สุกแล้วครับ ไป เดี๋ยวตักใส่จานชิมดู แล้วก็ยอดบึก ตักใส่จานครับ ตักใส่จาน เดี๋ยวไปชิมด้วยกัน ล้างคอพุงแหนสักหน่อย อุ้ย บึก โอ้ย ป้านางเน้นผักอีกแล้ว โอ้โหน่ากินครับน่ากิน มาครับ มาชิมด้วยกัน วันนี้ป้านางก็เล่นน้ำมีฟองอีกแล้ว <laughs> ลุงเนตรจะให้ลองปูแหงลุงเนตรน้ำใสตาตะแกรงเนี่ย ไม่เอาแต่ลุงเนตรขอเป็นปูแหงลุงเนตรดีกว่าแรงเพราะว่ากินกับคั่วแห้งปลาไหลเนี่ยอย่างนี้เลย มาชิมด้วยกัน เดี๋ยวลุงเนตรหยอกสักบึกก่อนนะครับแอบๆหน่อยแอบๆรู้กันครับรู้กัน ปูแหงลุงเนตรเนี่ยลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับ ลุงเนตรไม่สนับสนุนให้กิน ลุงเนตรจะบอกตลอดมันเป็นความชอบส่วนตัวใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินก็เท่านั้นเองครับชอบใครชอบมันเบาได้เบานะครับมาหยอก บึกมาปะนะ ยังไม่ได้ ล้างคอเลยจะจิ้มแล้วเนี่ย
อร่อยมันหอมหอม
ของลำครับของลำของลำ ของลำแตะๆนี่ เนื้อปลาไหลครับ มาแบบคอได้อย่างนี้เลย เนี่ยอร่อยจริงๆนะครับคั่วแห้งอ่ะ เนื้อมันจะนุ่ม เนื้อมันจะอ่อนหมดเลยเหมือนจะละลายในปากเพราะว่าเราต้มสุกแล้วป้านางชอบกินมากเมนูนี้ ไม่ใช่เมนูผัดเผ็ดนะครับ ไม่ใช่เมนูผัดเผ็ดปลาไหลเขาเรียกว่าคั่วแห้งปลาไหลคนทางเหนือจะรู้จักดีครับส่วนมากจะทำเมนูแบบเนี้ยกิน
เป็นเมนูทางเหนือ
ครับป้านางก็ชอบทำเมนูแบบเนี้ยเมนูพื้นบ้านพื้นบ้าน อร่อย ปลาไหลเนี่ยเมื่อวานลุงเนตรไปล่อมา เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับพรุ่งนี้ลงคลิปว่าจะได้กี่ตัวจะเยอะไหม มาจะให้โบก <laughs> ของมันแรงของมันแรง ของล้างคออร่อยครับ แมวน้อย แอบแอบครับแอบแอบรู้กันนะครับคอเดียวกันรู้กันรู้กันเนาะรู้กันเอา <laughs> มานางแอมบงเดี๋ยวจะปิดคลิปละ บึก
แอบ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 
เดี๋ยวเขาก่อนสุดยอดสุดยอดสุดยอด ลองทำกินกันดูครับสุดยอดครับ
ลำลำลำแต่
ลำจริงครับลำจริง ลุงเนตรไม่ชอบกินเท่าไหร่หรอกผัดเผ็ดนะ ผัดเผ็ดปลาไหลนะลุงเนตรไม่เคยชอบทำแบบเนี้ยชอบกินแบบเนี้ยเป็นอาหารเหนือ ครับ วันนี้วันศีลหรือว่าวันพระ ลุงเนตรก็ไม่ได้ออกไปทำคลิป ส่วนปลาไหลเนี่ย ป้านาง ครัวไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับจะมาทำเมนูวันนี้ ทำให้ดูเรียบร้อยสำหรับ FC ที่อยากเห็นเมนูปลาไหลทางบ้านลุงเนตรว่าทำกินยังไงวันนี้ทำให้ดูแล้วครับ เขาเรียกว่าคั่วแห้งปลาไหล ป้านางก็ชิมติ๊กๆอ่ะ มันอร่อยครับ มันอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับป้านางลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครับ
คั่วแห้ง
คั่วแห้ง คั่วแห้ง
แห้งปลาไหล
ลาบปากครับ ลาบปาก ขออีโบก ขออีโบก ทิ้งทวน ทิ้งทวน <laughs> ป้านางเอาดอก มา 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 แอบแอบแอบ รู้กัน รู้กัน
แอบแอบ แอบแอบ แงน
เหมาะเลย เหมาะ เหมาะ เหมาะ